วันนี้ร้านตกงนี้สินค้ามานำเสนอเพื่อนๆพี่น้องที่ใช้ ADV ีสายทอลิงนะครับก็อย่างแรกเลยครับดูสะดุดตาเลยครับแคดปราแคดปาทรง V2 นะครับสำหรับทางร้านงานทางร้านเองนะครับแล้วก็ประกับประกับแส่กระแทกครับผมมีแก้วใส่น้ำนิดนึงแล้วก็กาดชกเลยครับป้องกัน แกนช้กเป็นลอยได้ครับสำหรับรถสายลุยครับนี่สวยงามแล้วก็บังโคนหน้านะครับการกระเด็นครับให้มันเข้าทรงกับตัวรถในสายทรลิงเป็นงานพลาสติก ABS ครับสวยเข้ารูกครับยึดน็อตด้านล่างแล้วก็ต่อไปด้วยนี่นะครับปาครับปลาเหประสงครับจะจับที่เกี่ยวของจะจับต้องจับอะไรได้ครับ ตรงรุ่นของมันเลยแล้วก็กาดแข้งนะครับกาดแข้งนี่ก็าใส่แล้วสวยงามแล้วก็การกันถลอกครับการชิ้นงานเราเป็นรอยก็<อ><อ>พวกนี้ก็ทั่วไปรองขาดตั้งแล้วก็มีบางคนในนะครับบางคนด้านหลังนะครับกันน้ํากระเด็นขึ้นอาจจะขาคนซ้อนอาจจะไปถึงนะครับเพราะว่าเพราะด้านนี้โล่งมากเลยแล้วก็อีกชิ้นครับบางคนชั้นในนะครับออใส่ เพื่อป้องกันน้าครับไม่ให้กระเด็นเข้าห้องเครื่องครับอันนี้กันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับของเดิมมันจะสั้นนะอันนี้จะยาวยาวคาดว่านะ่าจะประมาณหกนิ้วได้ครับอันนี้ใช้งานได้จริงแล้วสวยแล้วก็การล้มกันล้มข้างท่อครับเป็นงานเดียวกับเหล็กแคบาร์นะครับเพื่อป้องกันได้จริงๆกันกระแทกได้จริงๆมันจะสอดคล้องกันครับใส่แคบาร์ก็ใส่การล้มเนี่ยอันนี้การล้ม ทั่งกัดปั้มน้ํากัดปั้มน้ําครับอันนี้ก็ป้องกันได้จริงครับเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรจะโดนตัวนี้ก่อนก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรแล้วก็สุดท้ายที่ก็ขอฝากพี่ๆสำหบติดตามผลงานทางร้านด้วยนะครับเป็นกันเองครับขอบคุณมากครับ